เรื่องแค่นี้ไม่เป็นไรครับ
งั้นเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ ถ้าคุณมีปัญหาหรือเรื่องเดือดร้อนอะไรเนี่ย คุณมาหาผมที่บ้านหลังนี้ได้เลยนะครับ ถ้าผมช่วยได้เนี่ย ผมจะช่วยทันที
ได้ครับ
นายยามไม่ต้องซื้อแล้วก็ไม่ต้องผ่อนอะไรทั้งนั้นค่ะ รถคันนี้มีคนใจดีซื้อให้นายยาม
ใครเหรอครับ เฮ้ย กระเป๋าสตางค์นี่หว่า โอ้ย เงินเยอะเลย
อุ้ยน่ารักเว้ยคนนี้ เฮ้ย เป็นไรวะ เงียบไม่พูดไม่จา
คือเมื่อกี้ กูเก็บกระเป๋าตังค์ใครได้ก็ไม่รู้เว้ยมันอยู่ข้างหน้าซอยเนี่ย กูกำลังคิดอยู่ว่ากูจะเอาไปคืนเองหรือว่ากูจะส่งทางไปรษณีย์ดีวะ
แล้วเงินเยอะปะวะ
ก็เงินมันเยอะสิวะกูถึงได้นั่งเครียดอยู่นี่ไง
โอ้โหแล้วมึงจะเครียดทำไม เงินก็ไม่ใช่เงินมึง ถือว่า เป็นโชคลาภ
โอ้โห
มันต้องคืนหรอก เชื่อกูดิ
สมองมึงนี่เนาะหน้าตามึงนี่ไม่มีความคิดดีๆเลยนะเลวล้วนๆเลวเหมือนหน้ามึงเลย
มึงว่ากูเลวเนี่ยนะ มึงก็ไม่ต่างจากกูหรอก แอบไปเปิดดูกระเป๋าเขาเนี่ย
เออเออ กูคิดดูแล้ว กูจะเอาไปคืนเขาเองดีกว่าวะ
แล้วมึงรู้เหรอเขาอยู่ไหน
กูดูในบัตรประชาชนแล้ว ที่อยู่อ่ะมันอยู่ไม่ไกลจากตรงที่นี่เท่าไหร่หรอก กูไปก่อนนะ
เออ เจอกัน เสียดายหายแทนที่จะเก็บไว้เองโง่ชิบหายเพื่อนกู อืม อู้แจมแจมคนนี้แจม
สวัสดีครับ สวัสดีครับมีใครอยู่ไหมครับ
เข้ามาได้เลยค่ะ โทษนะคะไม่ทราบว่ามาหาใครเหรอคะ
พอดีผมเก็บกระเป๋าสตางค์ได้ตรงปากซอยอะครับผมดูในบัตรประชาชนแล้วมันเป็นของบ้านนี้ครับไม่ทราบว่าเป็นของคุณหรือเปล่าครับ
ขอดูนะคะ อ๋อ นี่มันเป็นกระเป๋าตังค์แฟนฉันเองอะค่ะ คือคุณเก็บได้เหรอคะ
ใช่ครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ใครมาหาคุณ
พอดีคุณคนนี้ค่ะเขาเก็บกระเป๋าตังค์พี่ได้อะนี่พี่ไม่รู้ตัวเลยเหรอว่าทำไปหล่นไว้ตรงไหนเนี่ย
ไม่รู้ตัวเลยอ่ะเออไม่ทราบว่าคุณเจอกระเป๋าตังค์ผมตรงไหนครับ
ผมเก็บได้ตรงปากซอยนู้นนะครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ผมแอบเปิดดูกระเป๋าสตางค์คุณ ยังไงก็ตรวจเช็คดูก่อนนะครับ ว่าข้างในมีเงินครบหรือเอกสารยังอยู่ครบอยู่เปล่าครับ
ครบไหมพี่
อ่าเอกสารกับเงินเนี่ยอยู่ครบเลยครับ ขอบคุณมากเลยนะครับที่เอากระเป๋ามาส่งให้ อันนี้เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับรับไว้เถอะครับ
โอ้ย ไม่เป็นไรเลยครับเรื่องแค่นี้ครับเล็กน้อยมากครับเก็บไว้เถอะครับ
โอ้ พี่ไม่ต้องเกรงใจเราไปเถอะค่ะ
โอ้โห
นั่นสิครับรับไว้เถอะครับคุณน่ะเป็นคนดีสมควรที่จะได้นะครับ
ไม่เป็นไรครับ เรื่องแค่นี้ไม่เป็นไรครับ
งั้นเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับถ้าคุณมีปัญหาหรือเรื่องเดือดร้อนอะไรเนี่ยคุณมาหาผมที่บ้านหลังนี้ได้เลยนะครับถ้าผมช่วยได้เนี่ยผมจะช่วยทันที
ได้ครับเอ่อถ้าไม่มีอะไรแล้วงั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
ขอบคุณมากนะค
ขอบคุณมากเลยครับ
ครับ
ะขอบคุณค่ะ พี่เขาใจดีมากเลยเนาะ มีน้ำใจมากเลย
ใช่
แล้วเนี่ยเอาไปทำหล่นไว้ไม่รู้ตัวด้วย
ขอโทษนะก็มันหล่นน่ะ
เออเก็บไว้ดี
สวัสดีครับ
ๆ สวัสดีค่ะ อ้าว โทษนะคะ ไม่ทราบว่ามาหาใครเหรอคะ
พอดีผมเก็บกระเป๋าสตางค์ได้ตรงปากซอยอะครับผมดูในบัตรประชาชนแล้วมันเป็นของบ้านนี้ครับไม่ทราบว่าเป็นของคุณหรือเปล่าครับ
ขอดูนะคะ นี่คุณที่เก็บกระเป๋าสตางค์ไปคืนที่บ้านฉันวันนั้นนี่ คุณทำงานที่นี่เหรอคะ
ใช่ครับอ่ะบังเอิญจังเลยนะครับคุณมาติดต่อธุระที่ตึกนี้เหรอครับ
อ่ะค่ะ งั้นเดี๋ยวขอตัวก่อนนะคะ พอดีรีบอะค่ะ
อ๋อเชิญเลยครับ <laughs> สวัสดีครับ เฮ้ยหิวข้าวจังเลย อ่ะสวัสดีครับบอส
สวัสดีค่ะนายาม นี่ยังไม่ได้กินข้าวเช้ามาใช่ไหม
ยังเลยครับ
นี่ค่ะฝ้ายซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งมาฝากแล้วก็ผลไม้ด้วย ถ้ายังไงกินนะคะ
โอ้ยขอบคุณมากๆเลยนะครับบอสบอสใจดีที่สุดเลยครับ
เออ ลืมไปเลยค่ะนายาม
ครับ
เดี๋ยววันนี้จะมีคนเอารถมอเตอร์ไซค์มาส่งนะคะ ถ้ายังไงนายามช่วยรับให้ฝ้ายด้วย
ได้เลยครับคุณบอส โอ้ยบอสใจดีจังเลยกำลังหิวเลย โอ้ย ว่าจะออกไปกินข้างนอกไม่ต้องไปละอิ่มละมื้อนี้ โอ้ อืม สวัสดีครับบอส อ่ามอเตอร์ไซค์ที่มาฝากไว้ครับที่บอสสั่งไว้ครับนี่ครับกุญแจครับบอส
นายยามเอาเก็บไว้เถอะค่ะ
คืออะไรครับผมงงครับ
ไม่ต้องงงละค่ะ รถมอเตอร์ไซค์ที่ฝ้ายเขาเอามาส่งเป็นของนายยาม นายยามเก็บไว้เลยค่ะ
โหบอสเอาคืนไปเลยครับผมไม่มียาไปซื้อไปผ่อนหรอกครับ เอาไปเลยครับ
นายยามไม่ต้องซื้อ แล้วก็ไม่ต้องผ่อนอะไรทั้งนั้นค่ะ รถคันนี้มีคนใจดีซื้อให้นายยาม
ใครเหรอครับ
นายยามจำคนที่นายยามเก็บกระเป๋าตังค์ไปคืนเขาได้ไหมคะ
อันนี้เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับรับไว้เถอะครับ
โอ้ย ไม่เป็นไรเลยครับเรื่องแค่นี้ครับเล็กน้อยมากครับเก็บไว้เถอะครับ
โอ้ พี่ไม่ต้องเกรงใจรับไว้เถอะค่ะ
โอ้โห
นั่นสิครับรับไว้เถอะครับคุณน่ะเป็นคนดีสมควรที่จะได้นะครับ
ไม่เป็นไรครับ เรื่องแค่นี้ไม่เป็นไรครับ
งั้นเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับถ้าคุณมีปัญหาหรือเรื่องเดือดร้อนอะไรเนี่ยคุณมาหาผมที่บ้านหลังนี้ได้เลยนะครับถ้าผมช่วยได้เนี่ยผมจะช่วยทันที
ได้ครับ อ๋อผู้ชายคนนั้นจำได้ครับ
เขาเป็นพี่ชายฝ้ายเองค่ะ
อ๋อเหรอครับบอส
และเขาก็เล่าความดีของนายยามให้ฝ้ายฟัง ส่วนฝ้ายก็เล่าความดีของนายยามให้เขาฟัง เขาก็เลยเห็นว่านายยามเนี่ยควรจะได้รับรางวัลแห่งความดีตอบแทน เขาก็เลยซื้อมอเตอร์ไซค์ให้นายยาม ต่อไปนี้นายยามก็ไม่ต้องปั่นจักรยานน่องปูดมาหลายๆกิโลแล้วนะคะ ขับมอเตอร์ไซค์มาทำงานได้เลย
ขอบคุณมากเลยนะครับบอสแล้วก็ฝากขอบคุณพี่ชายของบอสด้วยนะครับ มันเป็นรถมอเตอร์ไซค์คันแรกของผมผมดีใจมากๆเลยครับผมสัญญาผมจะดูแลและรักษามันอย่างดีเลยครับ
ค่ะ ต่อไปนี้นะคะ นายยามก็รักษาความดีนี้ต่อไปนะคะ
ครับ เออ บอสครับแล้วก็อีกเรื่องนะครับว่าแต่รถคันนั้นนะครับมีคนเติมน้ำมันให้แล้วยังครับพอดีตอนนี้ผมไม่มีเงินเติมน้ำมันเลยครับ
นายยามคะ เดี๋ยวเย็นนี้เงินเดือนนายยามก็ออกแล้วค่ะ ไม่ต้องกลัว
งั้นก็สบายใจได้ดีครับผมนึกว่าผมต้องเข็นรถกลับบ้านแล้วครับเย็นนี้
ไปได้แล้วค่ะนายยามไปลองรถใหม่
ครับขอบคุณครับบอส โอ้โห รถคันแรกของเรา ขอบคุณมากๆนะครับบอส โอ้ยมันเป็นรถคันแรกของเราเลยเนี่ยโอ้ยจะรักษาและดูแลอย่างดีเลยโอ้ยบอส เฮ้ย ผมจะตั้งใจทำงานและขยันให้มากที่สุดเลยนะครับผมไม่ต้องปั่นจักรยานมาแล้ว ดีใจที่สุดเลยไปอยู่กับพ่อนะ โอ้ยพ่อรักเองมากเลย เออ อืม แต่เออ แล้วไอ้รถรุ่นนี้มัน มัน สตาร์ทยังไงนะ มันเป็นรถคันแรกของเราด้วย เออเออไม่เป็นไรเดี๋ยวเข็นไปเข็นไปถามมาคนเอาข้างหน้าก็ได้วะ เฮ้ย